สวัสดีครับสบายดีทุกคนในไทยลาวสวัสดีครับ ตอนนี้มาดูการยิงแสงโฆษณาหมูเด้งนะครับผม ตรง สะพานลอยตรงสกายวอล์กนะฮะ แยก อโศกนะฮะแยกอโศกมนตรีถนนสุขุมวิทนะครับ เป็นการโปรโมทนะโปรโมทหมูเด้งนะครับผม น้องหมูเด้งนะครับ จะเป็นยิงแสงนะแสงเลเซอร์นะ สุดยอดมากครับ นี่แหละครับเมืองไทยมีการโปรโมท การท่องเที่ยวหรือว่า โปรโมทอะไรต่างๆนี่เขาจะใช้แบบวิธีการเนี่ยสวยงาม นะ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเนาะ Amazing Thailand นะฮะ บางกอก ลูเมชั่น เฟสติวัล อ่านถือคนนอกบาลาวก็ได้ เนี่ยรูปหมูเด้งมาแล้วฮะโอ้โห น้องหมูเด้งนะ เป็นการโปรโมทน้องหมูเด้งนะครับ บนสะพานลอยแยกอโศกนะ เป็นการ ฉายไฟนะครับเป็นการโชว์ไฟนะครับเนาะ โอ้ หมูเด้งวิ่งไปแล้ว หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง นี่นะครับเป็นการ โชว์แสงนะแสงสี เป็นการโปรโมทแบบ ยิงแสงเลเซอร์เข้าไป ตรง ตรงสกายวอล์กฮะตรงแยก อโศกมนตรี นะฮะเขียนคำว่า กรุงเทพ ชีวิตดีๆที่ลงตัวนะครับผมโอ้โห เสียงแต่เสียง แทบไม่ได้ยินเลยบ่ได้ยินเลยก็ว่าได้นะฮะ โอ้โหนี่ครับบรรยากาศตอนค่ำคืนเนาะ ของเมืองไทย หมูเด้งนะโฆษณาหมูเด้งนะพี่น้องครับ เทิงสะพานอ่าเทิงสกายวอล์กเทิง บี ที เอส ฉายแสงสีนะฮะ เป็นการโฆษณานะครับผม อ่ะ เดี๋ยวพาท่านผู้ชม ไปชมบรรยากาศข้างบนกันว่าเป็นยังไงเนาะ ความสวยงามอลังการนี่ส่ำใดพี่น้องครับ แต่รู้สึกว่าข้างนี้ จัดไฟสวยงามนะยิ่งยิ่งแสงไฟนะ ตรงนี้คือแยกอโศกนะฮะตรงนี้ผมยืนอยู่ทางหลังนี่คือไปทาง อ่าคลองเตย อันทางหน้าผมก็คือไปทางรัชดาภิเษกนะฮะ โอ้โห นี่เป็นยิ่งยิ่งเลเซอร์ยิ่งแสงฮะ ก็จะ บ่มีเสียงบีบแตรเลยขนาดรถติดๆนะฮะทางฝั่งนี้ ปกติถ้าเป็นประเทศเวียดนามหรือว่ามาเลเซียอินโดนีเซียนี่ ถ้ารถ แล่นอยู่นี่บีบแตรแล้วก็แล้วครับตีตาตีตาโอ้ยหนวกหูเลยครับ นี่ Amazing Thailand เนี่ยบ่โอ้โห เดี๋ยว พาทุกคนขึ้นไปข้างบนกันแล้วกันครับ ท่ามกลางตึกสูง <coughs> อ่ะขึ้นมาด้านบนละ โอ้ย เสียงบ่ค่อยมีนะพี่น้อง เป็นหวัดอะ ลงกลับบ้านไป ฟังปีใหม่นี่อากาศเปลี่ยนครับ เห็นบ่ครับถึงจะทอเสียงดังก็จริงแต่เสียงบีบแตรนี่บ่มีเลยนะฮะ เหลือประเทศที่ มีความพัฒนาด้าน ระเบียบวินัยแล้วก็ หลายๆด้านนะ บอกว่าถือเนาะ ประเทศที่เพิ่นเอาญี่ปุ่นมาเป็นอย่างอย่างนะกว่าจะได้มาเป็น เอ่อมีระเบียบทุกมื้อนี่ก็คือเอาญี่ปุ่นเนาะเพิ่นว่าเนาะ นี่แหละครับประเทศที่ ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยมีความเสรีภาพ ให้กับประชาชน ประชาชนชี้แนะอหย่างว่า บ่เอาอหย่างนี่ คือผู้นำนี่ก็คือทำตามประชาชนนะผู้นำ เป็น อ่า เออนี่ยังล่ะ ถ้าประชาชนบอกอีหยังอ่ะผู้นำต้อง ฟังประชาชนนะฮะ นี่คือระบอบ การปกครองแบบนี้นะครับผมว่า แบบประชาธิปไตยแบบนี้แหละผมว่ามีเสรีภาพที่สุดแล้วครับ บ่าวลาวเสียงบ่ดีเด้อมื้อนี้โอ้ย เสียงขาดขาดได้หายครับเพราะว่าเป็นไข้นะ เสียงแตกก็เลย โหเห็นบ่ครับนี่คือบรรยากาศข้างบนนะ ข้างล่างนี่มีเมืองอีกเด้ข้างล่างเป็นเมืองใต้ดินอีกชั้นหนึ่งนะฮะเป็น อ่า รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะบนดีถนนวิ่งรถวิ่งอยู่บนถนนนี่คือข้างล่างนี่ยังมีเมืองอีกเมืองหนึ่งนะครับผม โอ้โหบอกกับการจราจร จอดมีระเบียบและ บ่มีเสียงแตรนะครับ บ่คือบางประเทศเนาะบางประเทศนี่ดังแล้วเสียงแตรติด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 ย่านจะบ่ได้ไปนะครับผม นี่เห็นบ่ถ้ารถออกโตแนวนี่ มีเสียงบีบแตรแล้วครับอันนี้บ่มีเลยนะฮะ คือว่าสุดยอดครับมีความระเบียบวินัยทางด้านจราจรมากๆนะ ระเบียบวินัยทาง เ, เสียงด้วยนะครับ จะบ่ทำให้ก่อความรำคาญให้แก่ผู้อื่นนะฮะ อยู่เวียดนามนี่บ่เจ้าสิข้ามทางนี่โอ้ยข้าม จังสิข้ามจังไดเนาะเสียงซ้ายก็บีบแตรปีดไปปีดมาทั้งหลังก็บีบแตรสิข้ามแนวไหนทั้งซ้ายทั้งขวา บีบทั้งไปทั้งมาเนาะบีบตลอดไหมจะเป็นอย่างโมโหเพื่อนนะ นะครับเดี๋ยวก็พาไปชมบรรยากาศฝั่งนี้บ้าง นี่นะฮะเขาจะยิงแสงมาจากฝั่งโน้นนี่บ่ ที่ผมยืนอยู่นี่ผมถ่ายคลิปอยู่นี่ ผู้ใดว่าเห็นได้ยินเสียงแตรนะฮะ ถ้าบ่จำเป็นอีหลีบ่ได้ยินอีหลีนะเสียงแตรนี่นี่ละนิสัยของคนไทยนะครับผม มีระเบียบวินัยนะในด้าน วัฒนธรรมในการขับรถนะวัฒนธรรมในการขับรถเนาะ ว่าง่ายๆว่าเป็นวัฒนธรรมมันละเพราะว่าผมมีเสียงแตรเลยนะ เห็นบ่ แต่อยู่เวียดนามนี่ขับกันไปออกไปตามกันสิบีบแตรเราได้ คล้ายๆญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นกับบ่มีจังซี่นะฮะ แต่บ่จำเป็นนี่เขาก็บ่บีบแตรกันนะ นี่นะฮะ ถึงว่าล่ะคนไทยครับญี่ปุ่นน่ะ ผมว่าน่าจะเป็นพี่เมืองน้องบ้านพี่เมืองน้องกันล่ะครับ นะ ถือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันแท้ๆล่ะคอยช่วยเหลือกันมาตลอดเนาะ ระหว่างญี่ปุ่นกับไทยแล้วก็ไทยกับ นิสัยไทยกับนิสัยคนญี่ปุ่นคล้ายๆกันเลย มีความระเบียบมี เป็นเป็นมีเป็นประเทศที่มีระเบียบเอ่อวินัยสูงนะญี่ปุ่นนี่ คล้ายๆคนไทยเลยครับนิสัยคล้ายๆกันนะครับผม ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็มีความยามหัวเราะหัวหยังกับมีส่วนเสฮาก็คือกันเลยครับ เขาจะเป็นระเบียบคล้ายๆกันเลย ข้างล่างก็จะมี เมืองใต้ดินอีกด้วย ถึงท่อรถจะเสียงดังนะแต่ว่า เสียงแตรนี่บ่มีเลย นี่แหละคือ Amazing Thailand เป็น Amazing Thailand ของแท้ ประเทศอื่นมาเห็นเนี่ยโอ้โหมีระเบียบวินัยจังเลย ขับรถแบบบ่มีเสียงแตรไร้เสียงแตรนะครับผม บ่มีที่ไหนในโลกครับนี่แหละมีประเทศไทยแหละ อ่าญี่ปุ่นก็มีอยู่เด้คนอ่า เอาความระเบียบเรียบร้อยนี่ละ มาจากญี่ปุ่นเนาะ มาพัฒนาเจ้าของประเทศเจ้าของนะพัฒนาประเทศตัวเอง จอ ไงครับจอ แอล อี ดี จอโฆษณา โอ้ย เอาละครับ บ่ไหวละเดี๋ยวต้องกลับไปกินยานอนละพักผ่อน โอเคครับสำหรับที่นี่ ขอตัวลาไปก่อนครับนี่แหละครับเมืองไทย สบายดีสวัสดีครับผม